สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอนเด้อพบพอกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซ่องน้องเดือนพี่น้อง ได้ข่าวว่าน้องเยี่ยมบ่สบายพี่น้องเอ้ย บุกไปบ้านน้องเยี่ยมพี่น้อง ไปเจอเบิ่งอาการเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิเป็นจังใดหั้นนะพี่น้อง มีไข้บ่หรือว่าจังใด ว่าสิซื้อยาไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยล่ะ ก็เลยคิดพ้อว่า มี เอฟ ซี ฝากมาฝากยามาให้เพิ่นอยู่เนาะ เพิ่นก็สิกินบ่ทันเบิดดอกมียาดีไอยาดีหวัดเนาะ เก็บผักกาดไปให้น้องพี่น้องเอ้ย เก็บผักกาดไปให้แม่เพิ่น ให้ป้าญาติว่าเพิ่นอยากกินกับป่นกับแจ่วเนาะ สิซื้อหยังน้อไปให้น้องกินนี่น้อ แวะเบิ่งร้านนี่ก่อน มาฮอดบ้านน้องเยี่ยมเลยพี่น้องเอ้ยบุกมา อันเนี้ยคือบ้านน้องเยี่ยมอาลีเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ้านเป็นเฮือนเพิ่นอันนั้นเป็นเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าเฮือนติดกับเถียงนาได้บ่แม่น
ปะลุง
นี่ค่ะฉันได้มาฝากเธอ
Thank you
กับน้ำส้ม
ป้าป้าป้า
เป็นไงว่าบ่สำบาย
แม่นปะลุงเอ้ยเป็นหวัด
เป็นจั่งใดตาตุบตาโป <laughs>
โอ้ได้บ่ เสียงมันคือเก่าเลย
เป็นไข้เป็นหวัดเธอกินยาแล้วบ่
กิน
กินนาง
อืม
กินยาอยู่บ่
กินแล้ว แต่แต่มันทันละเศร้าเนาะลิ
เพิ่นว่ากินอันบีบบีบน้ำมะนาวใส่น้ำอุ่นแล้วก็เอาน้ำตาลใส่นิดหนึ่งแล้วกินเพิ่นว่า
อยากเห็น เจ็บคอไปลงเลย
เออแม่น
เป็นหวัดผู้ใดก็เป็นหวัดน้องก็เป็นหวัด
อืมเอื้อยก็เป็นหวัดคือกันนี่ <laughs> หักบอก <laughs> เอื้อยก็กินอยู่
แซ่บบ่
เดี๋ยวก่อนต่อเป็นหวัดไผไปใส่เบิดนี่
แม่ก็ไปหางัวหัวไปกัน
หางัวอีกเลย อ่าแล้วงัวเห็นแล้ว
บ่เห็น
นี่
ยังบ่เห็น
ยังบ่ เนี่ยว่าบ้านนี่นะว่าเห็นเลย
ยัง
ตอนมาน่ะ น้องมีน้อยสบายดีป่ะลุงแล้วลูก
สบายดีปะลุงไหม สบายดีปะลุงก่อนจะกิน
ไม่ค่ะ
เด็กกินเลยทีแน่
หิวเอาไปขึ้นห้องครัว
นะพี่ชาย
ไปหนาวดู ไปมา จนหัวยิงหัวยองพี่น้องเอ้ยน้องสาวก็ได้ อะไร ยินข่าวว่าเธอบ่สบายมาเพราะว่าหัวยิงหัวยอง อยู่กับน้องสองคนเจอยังยำเอาน้องขี้ดื้อเนี่ยบ่จัก น่านขึ้นบ่ได้ มามาไปเอาขึ้นให้ ให้คอยอุ้มขึ้นบ่
ต้มน้ำร้อน
อือ อือ จับ
มาเลย ดีแล้ว
น้องขี้ดื้อเนี่ยบ่จักเอ้ยจนหัวยิงหัวยอง
แม่นอีดื้อแห้ง
<laughs> เอ้ยจนบ่ได้แต่งตัวเลยมื้อนี้ กินข้าวแล้วนี่
นี่แหละแล้ว
กินกับหยัง
ปลากระพงแล้วก็ปิ้งปลาแห้งปลากระป๋อง
โอ้ปลากระป๋องโรซ่าอีกแล้ว ป้ามันกระทันมันแต่ใช้บ่นี่
โอ้ยมันก็ทำมาแสบ
มาแต่ใช้
มันเบา
มาแต่ใช้ก็
แม่เก็บมากับบอดแล้วไปหางัว มันแมงฮะอุ้ยมันเหี้ย ได้เลยฝา มันจับกินจังเหมือนกินอะไรกันนะ
น้ำ ในหน้าได้อุ่นนะแซ่บ
เออมันหวานเลยนะ
อืม แมงกับมันหวานเนาะ อันนี้แมง ไม่จะขี้บง บ่เห็นสับมันมัว
ฝามาเสร็จไป กูเรียกไฟฟ้าอีก
แซ่บบ่มี ขวดน้อยก็มีเนาะน้ำส้มอันนี้
ไหนก็มีเนาะ
อยู่บ้านใหญ่มีแต่ขวดใหญ่นะ
บอก
อืม ขวดละพันนะเนี่ย
อืม
อันนี้ขวดสามพันนะ กินน้ำส้มบ่เป็นหยังติเนาะ
มาพี่เฮ้ย
ยังเลย
มาไหนแล้วเนี่ยมันบอดนั่น
อืม
พันบอดนั่น
คืออยากกินส้มบักทันยังไปเอาใจ หมวยปลาเก็บมาหลายๆเนี่ย
โอ้ยเราเก็บมาเขากินเวิด
แล้วไปแต่เช้าบุ๊บไปหางัวนะ
แม่นไปจะสั่งเธอมาครับ
อืมถือเขาไปบ่
เฮ็ดเป็นปัดเขาไป
อืม
เดี๋ยวโมโห
ตัวอยู่เพื่อนสองคนแต่เช้าผู้
แม่น
ปลาตัว แล้วแรกว่าจะมาชวนตอนไปหาหน่อไม้อยู่
อืม
มันจะโทรมาชวน ว่าจะนัดกันอยู่ครัวว่ะ บัด
โอ้ย
กลับมาเบิ่ง YouTube เห็นอันว่าน้องน้องเยี่ยมบ่สบายว่ะ
อืม อืม นวดจะบุไปหอนไปนอนน้ำพุอ่ะ
หึ
หรือว่าจะบุไปวะ
บ่ได้ไปนอนนนสูงบ่
อืมไป วัดเดียว
ไปหาหน่อไม้ซองลบไปเรื่อยๆนะมื้อนี้นะ
ได้อยู่
เจ้านี่ก็ได้ ให้หน่อพร้อมแล้วมื้อเช้าฉันมีแกง
เออ น้องไม่ไปป่าหรือเปล่า
อืม
อืม
เอาไปแกงเฮือนพ่อใหญ่แบะ
อืม
บางเพศเนี่ยก็ไปหาอีกขึ้นบ้านนู้นชูงคิดว่าเราสิแกงเลย ไปเพราะว่า หาไปแกงมื้ออื่นมันชิ้นหั่นเด้
เฮ้ย กินอะไรกันเดี๋ยวนี้ฮะ
ไปสิไปหาตื่มอีกว่า ทำบ่ได้ไปตอนแรกกับมื้อเช้าสิไปแต่เช้า
อืม อืม
ตอนแรกมันยากเลย
โอ้ยบ่ได้ไปไม่ใช่ก็บ่ได้ไป มีพยายามมุนดีหน่อย
มีไผเอาตัวแสบ
แม่ กินแล้ว
มันอยู่สองคนที่กินกันเองนี่
อ้าตัวบุอิ่มว่าซะ
มอดได้สัก
มอดแต่กินแล้วเราจะไปโหลดกิน
อืมได้มาเลยเซ่มาเลย
มาแล้ว เอาโหลดไปใส่คือวันเห็น
งานเซ่มาเลยจนว่าเกะเกะเกะมา บ่ไหว
โอ้ยพี่น้อง
เห็นบ่งัวนะ
เฮ้อเจ็บขา
อ้ายังบ่เห็น
งัวยังงัวเถิกบ่ปะ
โดย
จำพ่อ
หัวเทึกน้อย
มาพี่เฮ้ยมาพี่เฮ้ย
อืม
เหมือนไปเลยเลยพอได้ไปมันไปใกล้ได้นะ
แม่น
มานักคำพวก
ย่างนะ
นักคำนะพวก
ก้าวได้อย่างนะ
อืม
ก็ ตายพอดี
กะจะว่าเจ็บบนลำขาพี่
อืม
เจ็บอย่างกะอย่างกะเรื่องนี้
บีมานั่งลงเออ
งัวเถิกนั่นนี่แหละคันได้ลูกอุดแรง แต่งัวนะเฮือนน่ะก็ระวังบอกพออีดอยอย่ามันนำ
ผักกาดจะปลูกเติมเหรอวะคืองามเนี่ย
ปลูกวางอันเกี่ยวเขาแล้วอันเด้ปลูกช่วงพร้อมอันพอทมีปลูกหันเด้
อืม
เจ๊จะบ่มีโอกาสเห็ดอันน้ำพักนางเลยน่ะ
อืม
อืมนั่นแหละยังว่าไปส่องเบิ่งเอา
อังเห็ดไปแล้ว
อืม
ข้องานน่ะ แต่ละเมื่อก็ไม่ได้อยู่บริซื่อ
ไปแนวเห็ดเนาะ
อืม
ตื่นมาก็เห็ดนานนึงน่ะของเจ้า
ทำไมบ้านเลย
อืม
แล้วก็ไป มันพาซุกเลยลูก
มาเมื่อมามือบ้านเพิ่นลืมถาม
โอ้ยพักหาบ่ายห้ากระซ้ำโมงบ่ายสองโมงเย็น
มามือบ้านลืมถามว่ามีผักอันกินอยู่บ่
งงแล้ววงบ่ได้ปลูก
ย่านว่าเอาน้ำเขาอันปะนามานะ
บ่ได้ปลูก
ลืมถาม
อิหยังก็บ่ได้ปลูกคงมันว่าจะเฮ็ดมากเขาเขามาว่าเขาโผง้อผู้ใหญ่แบบ ไปซอยนะลูกเอ้ยเขาว่า
เสียบ่ อืม
ไปซอยเพิ่นแหล้ว
มือมามื้อหน้าจะมาให้อีกจ้ะ
อืมผักชีบ่มีบ่
บางทีบ่มี
กินกับป่นเนาะนาง
อืม
แซ่บขนาดนั้นนี่
ผักชีนั่นน่ะ
อืม
เครื่องนานน้อยๆหนึ่งพันมันบ่เกิดหวานน่ะมันย้ำมันนี่
แซ่บกินกับป่น
ผักกาด
ป่นกบ เสะโอ้ย
ป่นกบป่นเขียดเนาะ กินกับหยังก็แซ่บ
เป็นหวัด
มกระทันจะเก็บมาได้ใส่ป่านี่
ผู้ เก็บมาตั้งแต่ ทางคึมผู้ เมื่อวานน่ะไปใช้คึม
อืม เออ
เมื่อนี้ไปทางบ้าน นาพวกนาคำ
อืม
เกี่ยวใส่บ้านนาดู
ปลา
นาดมนาดูแล้วก็นาคึมบ้านนักอัน นาหัวคำเกี่ยวขึ้นเทิงพุ่นอีก
อืมอืม
ขากลับมาใส่ห้อยปังไง
แล้วน้ำถงบ่
จะเป็นจักรัก
ประกาศไปหอบ้านได้กับประกาศบอกเขา
บอกเข้าแล้วอ่านขนาดไหน
เห็นจับไว้ให้แน่
ไปหาหมอกับไปหาแล้ว ว่าสิเห็นค่ะ
อืม
หากบ่เห็น
หักเว้นจักเถื่อ
มีแต่ว่าสิเห็น
ไปเบิ่งว่างัวมันอยู่ทิศใด
ว่าทางนั้น ตะเวนตก
อืม
อืมทางใต้ ผัดไปหาผู้ใหญ่ว่าเบิ่งอยู่บ้านนักคำนนบ้านแม่นะเพราะว่าทางเหนือ
อืม
ส่วนทางเหนือก็เมื่อยทางเหนือเลย
หมอกันเนาะ
ย่านถิ่มอยู่นะงัวตัวนี้
อืม
บ่เห็นแล้ว
หัวเถิกนะแนวนี้แหละขลุดอะไรเงี้ย
แค่มันคายก็ได้บาง
ระวัง
หกเจ็ดพันนี่แล้ว
เออสิซ้ำสิน้อยกว่างัวเถิกเฮาอยู่เฮือนซะ
แมน
ว่าอะไรสิ
งัวเถิกเฮาเฮือนก็ให้สิบสามแหละ
โอ้ยบ่ฮอด โอ้ยเป็นหวัด
งัวเถิกตัวเดียวนั่นแหละแพงเอาเหาะเหาะอยู่พวกอะ
อืม
ขายซะเฮ้ยเพราะว่าอยากซื้อรถให้ฮะอยากเฮาอยากได้รถ
อืม
พวกเพราะว่าขายซะซื้อรถก็อยากออกไป แต่ยังเสียดายมันแพงมัน
ไหนว่าลูกเขา
ไป
ไหนว่าลูกเขา อืม
ป้ากระซังเลยยายซังเลยจ้ะ
หืม ลองเพลงลาเลยพี่น้องคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ
สบายดี